คลิปนี้เฮามาเชื่อมเตาซุปเปอร์ซันพี่น้องเอ้ยเผาขยะเผาถ่านนั่นเอง มามาเบิ่งกันเลยพี่น้องเอ้ยวิธีเชื่อม เห็นบ่เฮาเอาเหล็ก เอ่อสี่สี่เหลี่ยมพี่น้องเอ้ยมากับเฮาก็เจาะหูตามเฮาวาดแล้วก็ เอามายัดเข้าไปข้างในประมาณ <laughs> ยัดไปนะเข้าข้างในครึ่งหนึ่งพี่น้องเฮาก็เชื่อมตามนี้พี่น้องให้ช่างเพิ่นเชื่อมให้พี่น้องเอ้ย เออเพราะว่าบ่าวดงใหญ่เชื่อมบ่ค่อยเป็นดอกพี่น้องเอ้ยบ่แม่นบ่เป็นดอกบ่มีเครื่องมือบ่มีเครื่องมือซ่อม เครื่องมือเชื่อมพี่น้องเอ้ยเออ พี่น้องพี่น้องเบิ่งกันไปเด้อพี่น้องเด้อ เฮาสิมาเฮ็ดลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย ว่ามัน สิได้ถ่านคือ แบบเขาเจ้าเฮ็ดบ่เพิ่นน่ะ เออ เห็นบ่พี่น้องเชื่อมเปียดจาดเจียดจาดเจียดจาดเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> สร้างวันเด้อพี่น้องเด้อเออ อย่าลืมพี่น้องเขาเบิ่งอย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวดงใหญ่เด้อพี่น้องเนาะ กดติดตามและกดหมากกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้ออันรูปมันสั้นๆสีดำๆพี่น้องเอ้ยเออ กดหมากกระดิ่งก็ชื่อมันก็บ่แจ้งเตือนให้น้องกดหมากกระดิ่งนำไอ้แบบรูปสั้นพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่ะมาเบิ่งกันเลยพี่น้อง เฮ้ยสร้างก็เลยจักอีหยังดอกเว้ยจักซองหาอีหยังบุ อ๋อหาแนวเชื่อมใหม่พี่น้องเอ้า เพราะว่าหันมันหัว เชื่อมแล้วมันเป็นรูพี่น้องเอ้ยอืม ลองเฮ็ดเบิ่งคือเขาเจ้าเฮ็ดใน YouTube บ่าวดงใหญ่ลองสิลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย ว่ามันสิได้ผลนั่นบ่ อือ ลงไปพี่น้องเอ้ย สิได้หรือบ่ได้ล่ะ <coughs> ไปเด้อสเปรย์ติดคอพี่น้องเอ้ย อ่า จิจาดจิจาดเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ใกล้สิแล้วแล้วล่ะอ่า ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ถ่ายบ่นิ่งบ่หยังก็ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า น้องใหญ่ก็บ่มีขากล้องพี่น้องเอ้ยคุณยังบ่หลายพี่น้องเอ้ย อืม พี่น้องพี่น้องเพิ่นเฮ็ด ข้างในมันก็ยัดเข้าไปเลยพี่น้องครึ่งหนึ่ง เฮาสิใช้พัดลมหอยโข่งเด้อพี่น้องเด้อไอ้พัดลมอ่าหยังก็ อ่า ซี ดี จี นี่พี่น้องเอ้ยหรือหยังหนอนอันนี้น้อยนะพี่น้องสิบสองโวลต์นะพี่น้องเอ้ย สองโวลต์ เออแล้วก็สร้างเลขไหมเออบ่แม่นสร้างเลขขออภัยแม่มือเลขไหม ไอ้ เสียบเข้าไปในหูนั่นพี่น้องเอ้ยหูแล้วก็ ต่อเสียบปลั๊กไฟบ้านเด้อพี่น้องเด้อเสียบไฟบ้านอันต่อจากอินเวอร์เตอร์พี่น้องแปลงเป็นสิบสอง สิบสองโวลต์เฮาก็ ดัดแปลงพี่น้องใช้แบตเตอรี่สิบสองก็ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าพัดลมหอยหอยโข่งบ่าวดงใหญ่ซื้อใน Lazada เด้อพี่น้องเด้อสองร้อยกว่าบาทอืม หัวหน้าเพิ่นเคาะเคาะเคาะแล้วเคาะขี้มันออกพี่น้องเอ้ยเอ้าหล่นซ้ำบัดทีนี้ ว่าตรงไงซื้อถังมาห้าร้อยบาทเด้อพี่น้องเด้อเออ ห้าร้อยบาท อ่า ถังก็เป็นถังไอ้น้ำมันเครื่องพี่น้องเลย น้ำมันเครื่องเก้าสะดอกอืมข้างในเป็นขีดชนิมเบิด เชื่อมต่อ อืม เอาบาดนี้เอา จะเหลื่อมตาเด้เนาะฮะเนี่ย ว่าตรงในแสบตาได้พี่น้องเลย ว่าเบิ่งอันนี้แจบจับจับไปใส่บุตรอันหัวหน้าเปได้พี่น้องเด้ออันย่างถือถุงพลาสติกถุงกบแก็บนั่นหัวหน้าเป <laughs> อ่า กลับหน้ากลับหลัง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อกล้องแกงเนาะ แม่เลขสูบยาเฉยเว้ยรถอีแท็กก็จะไปแก้เข่าพี่น้องเลย อืม ว่าตรงไงจ้างก็เจ้าเจ้าเสื่อมห้าสิบบาทเด้อพี่น้องเด้อเออ ห้าสิบบาทเห็นบ่พี่น้อง สมบูรณ์เรียบร้อยบัดนี้ ไปแล้วบัดนี้โชคดีทุกคนพี่น้องเอ้ย